ก็นี่นะ ว่าเราจะตัดทิมได้มัน
โอ้มันจังแตกออกมาใหม่เนาะ
จ้า มันได้ต่อมันนี่ ตัดทิมหมดเลย มันฟื้นนะเบอร์นี่นะมันใบใหญ่ด้วยแต่ก่อนใบเล็กๆเหลืองๆมันฟื้น
มัน ดีนะได้เป็นกิ่งคูเลยเนาะ
จ้าแล้วก็เลยแต่งออก
สวยงามเสยเลย
นึ
ปานเดียวกับตอนกิ่งไม้
กว่าเราได้กลนเอาแล้ว
ปานเดียวกับตอนกิ่งไม้เลยเนาะ
อะไรขึ้นใหม่นี่แต่เก่ามันมีงาม
โอ้โห
นี่มันฟื้นแล้วนี่มันชื่อปุ๋ยนี่แล้ว
มันแตกยอดออกมาใหม่เสย รอดเสยได้นี่ขอแค่มีกิ่งตอมันเนาะ
รอดเฉย ต่อมันรอดเลย ว่าจะได้ทิมละว่าเราได้กลทิมละ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนจังหวัดสกลนครนะคะ ทุเรียนสวนนี้4 ปีทั้งหมดต้นเล็กต้นใหญ่ประมาณ56ต้นใช่ไหมคะแม่เพชร
56 ต้น
56ต้นนะคะ นี่ใครเข้ามาก็มาชมด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยเม็ด JC 63 กับต้นทุเรียน เพื่อกระตุ้นในการแตกรากนะคะแตกยอดดียอดใหญ่ยอดอวบ นี่จากต้นเล็กๆนี่ก็ไม่คิดว่าจะรอดนะคะแต่ตรงนี้ก็ คือรอดแล้วนะคะ
ว่าจะได้ถอนทิมแล้วนี่
พอดีเลยเนาะเป็นกิ่งคู่
กินคู่ออกมาใหม่เลย มันโตมันตัดออก
นี่นะคะทุกคน พามาชมนะคะสำหรับใครที่
มันตายด้วย
อยากปลูกทุเรียนนะคะ
เห็นไหมนี่โป่งใหม่นะ ใบก็โต
ค่ะขนาดเนาะ
ยอด
ยอดใหม่ออกมาโอ้คุณนะ
ก็ออกพุ่ง
ยอดพุงยอดตรงอีก สุดยอดมากเลยนะคะปุ๋ยเม็ด JC 633ของเรานะคะกับต้นทุเรียนนะคะ นี่นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็มาชมสวนด้วยกันนะคะจนเช้าๆแบบนี้นะคะสวนทุเรียนจังหวัดสกลนครนะคะทุกท่าน ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะหรือว่าเข้ามาชมแล้วก็มาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ทุเรียนสกลนครนะคะ นี่แตกยอดใหม่ยอดใหญ่ใบใหญ่มากเลย นี่นะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะเพื่อเกราะป้องกัน ก่อนที่จะถึงหน้าหนาวนี้นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนี้บาง พื้นที่ก็คือมันจะทำให้ต้นพืชของเราหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะคะ นี่บำรุงให้ครัวของเขาสมบูรณ์ครัวใหญ่ ครัวใหญ่อาหารเยอะ ต้นก็จะได้มีธาตุสารอาหารที่เพียงพอนะคะ นี่นะคะทุกคน ดูสังเกตจากใบนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ใบแบบจะสมบูรณ์มากเลยใบใหม่นี่ใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใครเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ นี่เราพามาชมสวนตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เราก็มาทำการ บำรุงฉีดพ่น เพิ่มเกราะป้องกันให้กับต้น ทุเรียน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้คือเรามาฉีดพ่นนะคะฉีดพ่น ปุ๋ยน้ำนะคะเสริมเกราะป้องกัน ให้กับทุเรียน อันนี้ทุเรียนโตแล้วนะคะ นี่ทุเรียนโต ต้นใหญ่มาก นี่นะคะ ทุเรียน4 ปีแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใครเข้ามาแล้ว แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ นี่นะคะสังเกตยอดนะคะแตกยอดออกมาใหม่นะคะทุกคน ยอดใหม่ยอดใหญ่กว่าเดิมเลยนะคะนี่อันนี้ ยอดรอบที่2นะคะดูสังเกต นี่นะคะใบจะมันมากเลยนะคะเพราะว่าตัวชุดสีสหายของเราจะเคลือบใบ ให้ผิวมัน ใบมันใบหนาใบใหญ่ เป็นเกราะ ที่ดีสำหรับ ต้นทุเรียนเลยนะคะ เราต้องเพิ่มเกราะป้องกันให้กับต้นทุเรียนของเรา เพื่อให้ มีภูมิต้านทาน กับโรคแล้วก็กับสภาพอากาศนะคะ นี่นะคะนี่ เห็นไหมคะสังเกตจากใบ ยอดใหม่ยอดใหญ่กว่าเดิม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใครเข้ามาก็สามารถ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ นี่พาชม สวนทุเรียนนะคะนี่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ นี่นะคะปุ๋ยของเราปุ๋ย JC 633 กระสอบส้ม นี่นะคะเจ้าของสวนแม่เพชรนะคะใส่ปุ๋ยนะคะ ดูนะแบกพายแต่กระเป๋าหลายแขนกระปุกแขนรุด พี่ตี้ยังว่าอ้า น้องรุดกระเป๋าเธอมันไม่ได้สั่งอยู่ในกระเป๋าอะไร มันมีแต่สมุดมีอุปกรณ์หลายอย่าง power bank หนูก็นะก็เป็นกิโลแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะใครที่มีสวนก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะคะ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะดูแลทุเรียน เจ้าของสวนนะคะแม่เพชรนะคะ สวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ โอ้กล้องตัวนี้สีสันสดใสมากเลย
อันนี้ทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกได้1 เดือน
อ๋อ อันนี้1 เดือนนะคะทุเรียนเล็กมาเสริมนะคะ
ทุเรียนเล็ก
โอ้ย ทุเรียนเล็กปลูกได้1 เดือนนะคะลงดินได้1 เดือน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะแค่เข้ามาก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้คุณนุชอยู่ที่ สวนทุเรียนแม่เพชรนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ พามาชมการใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ฉีดพ่นเกราะป้องกัน ศัตรูที่มาทำลายต้นทุเรียน แม่จะไปทางไหน มาทางนี้นะคะ
เริ่มปลูกขึ้นมา
ใครเข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ เราจะพาชมสวนกันนะคะ โหต้นนี้ใหญ่มาก ป้าสวยแท้ ดูนะคะทุกคนสวยมากต้นนี้ ดูสังเกต ยอดใหญ่มากเลยแตกยอดดีมาก นี่นะคะถ้าใบใหญ่ใบหนาใบมันนี่ก็คือ เป็นครัวของต้นไม้นะคะครัวคือใบใบก็คือครัวดูสังเกตต้น นี่นะคะ เราจะเกาะติดการใส่ปุ๋ย ทุเรียน สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้เราพามาชมสวนทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เรามาชม การใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ โอ้ยมองไม่ชัด ที่ไหนคะ พี่อะไรเอ่ยหนูมองไม่เห็น <laughs> อยู่สกลนครค่ะอำเภอเมืองนะคะบ้านดงมะไฟตำบลขมิ้น อันนี้สวนแม่เพชรนะคะ ทุเรียนประมาณ56ต้นนะคะทั้ง ทุเรียนเล็กทุเรียนโตอันนี้ทุเรียนโต4 ปี 4 เดือนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา อันนี้เรามาใส่ปุ๋ยค่ะนี่นะคะเจ้าของสวนนะคะแม่เพชร ปุ๋ย JC 633ค่ะ ปุ๋ยปรับ ดินกินเชื้อโรค แล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะคะเป็นปุ๋ยเม็ดส้ม ทำให้ต้นแข็งแรง หนูอ่านถูกหรือเปล่าชื่อเนาะ นี่นะคะเราพามาดูวิธีการอันนี้คือการใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ดีก็คือปุ๋ย JC 633นะคะ เหมาะมากสำหรับทุเรียน เพราะว่าเขาจะช่วยปรับดินแล้วก็กินเชื้อโรคเพราะว่า ทุเรียนปัญหาหลักๆก็จะเป็น รากเน่าโคนเน่า เชื้อไฟทอปธอร่านะคะ แล้วก็ เสริมเกราะป้องกันก็ด้วยคือปุ๋ยน้ำชุดสีสหายพัดนะคะ เพื่อให้ โครงสร้างใบ สมบูรณ์ใบเขียวใบหนาใบมัน ใบแข็งแรงก็สามารถต้านทานกับโรคได้นะคะ ต้องเสริมเกราะป้องกันนะคะช่วงนี้ใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วนะคะทุกคน ถ้าหน้าหนาวอากาศหนาวจัดใบจะชะงักการเจริญเติบโตเราต้องเสริม เกราะป้องกันให้กับต้น พืชของเรา อันนี้ก็ฉีดพ่นทุกอาทิตย์
7 วัน
ทุก 7 วันนะคะ
7 วัน7 วัน
ฉีดพ่นทุก7 วันเสริมเกราะให้กับต้นพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดทุกๆ20 วันใช่ไหมคะแม่เพชร
จ้า
นี่นะคะดูสังเกตนะคะนี่
ต้นนี้ก็เพิ่งฟื้นเนอะนี่ต้นนี้
ใบ โอ้ แต่ก่อนใบจะหยิก
จะใบจะเล็ก
แล้วก็เล็กนะคะแต่พอใช้ ชุดสีสหายพัดของเราแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเจซี ทุกเดือน
ต้นนี้ก็เพิ่งฟื้นคือกันต้นนี้ก็ได้
อันนี้คือฟื้น นี่นะคะ
อันไหนมันตัดตาย ต้องเอาออก มันก็ชื้น
นี่นะคะ เรามาดูการ บำรุงฟื้นฟู ต้นทุเรียนให้ แข็งแรงสมบูรณ์มีภูมิต้านทาน ต่อสภาพ อากาศสิ่งแวดล้อม เพราะว่าอากาศ บ้านเรานะคะ เดี๋ยวก็ร้อนจัดหนาวจัด เดี๋ยวก็ฝนตก อันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพามาติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเราจะรอชมว่าผลผลิต ทุเรียนลูกแรกจะอยู่ที่ต้นไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันโอกาสหน้า สำหรับในนี้ก็สวัสดีนะคะ